คดีนี้ไปดูการไล่ล่าที่ยิ่งไล่ยิ่งหนีหนีไปไหนไปดู
ผมร้อยตำรวจตรีสุริยาวงศ์บารองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกขามผมขับรถจะไปธุระ
คุณตำรวจได้รับโทรศัพท์จากผู้ต้องหาคดีหนึ่งที่โทรมาข่มขู่ครับ
แค่นี้ช่วยไม่ได้อะ
เฮ้ย นี่มันผิดกฎหมาย ผมช่วยไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าผมเจอ ผมจับอะ
ทำเป็นตรงฉิน ระวังตัวไว้เถอะ ผมไม่ยอมพังคนเดียวหรอก
โอ้โหมันขู่เอาตายเลยวะนั่นน่ะเฮ้ยจะกล้าเหรอเนี่ย มันขู่ตำรวจเลยอะ เฮ้ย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 ใครตามมาวะ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตามมาทำไมวะ
เฮ้ย
เห็นท่าไม่ดีแล้วเว้ย
ระวังตัวไว้ ผมไม่ยอมพังคนเดียวหรอก
เฮ้ยหรือว่ามันตามมาฆ่าจริงด้วยโอ้ยเป็นตำรวจนี่อันตรายครับมาสู้กับพวกคนเลวๆเนี่ยมันอันตรายดูดูมันตามมันตาม
เฮ้ย เฮ้ย
ระวังนะครับคุณตำรวจระวังระวังโอ้ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกเลว
ไงดีวะเนี่ย
มันตามฆ่าตำรวจดีๆเนี่ย
ก็ไม่มีอาวุธอะไรก็ไม่มีเลย
เอาออกเวรแล้วด้วยไม่ได้พกอาวุธด้วยยังไงดียังไงดี
ว่าทำไงดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าโรงพักดีกว่าไหม
คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยคุณตำรวจหนีให้ชัดหนีให้ชัด
เฮ้ย
เอาเข้าโรงพักไปเลย
มันต้องหนีไปแล้วแน่ๆเลย
มันไม่กล้าตามแล้ว
โอ้ยโล่ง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 
เฮ้ยมันตามมาถึงโรงพักเลยตายแล้วตายแล้วยังไงยังไงดี
เฮ้ยอะไรวะโรงพักมันยังมาเหรอวะเนี่ย
อาวุธก็ไม่มีนี่อยู่โรงพักมันยังตามมาเลยเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงจากรถมาแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่ะเอกสารมาให้
ฮะ
เมื่อกี้มาก็ไม่เจออ่ะ พอขับออกมาเห็นรถคุณตำรวจก็เลยจำได้อ่ะจะเอาเอกสารมาให้
อ้าวกูบ้าแค่เอาเอกสารมาเหรอว้ายนึกว่ามาฆ่าไอ้บ้าตกใจหมดเลย
แล้วคุณตำรวจอ่ะก็ขับหนีจังเลยอ่ะ มีอะไรปะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่ ตกใจนิดหน่อย
ไม่ตกใจนิดหน่อยนะตกใจเยอะเลยแหละ
เฮ้ย
เออก็แกไล่มายังจะมาฆ่าเขาอะแหมตกใจแทบตาย
โอ้ยทำตกใจ นี่มันอะไรทำตกใจ มันคืออะไรยังไงเป็นไปได้ไงทำตกใจจริงๆ
ก็มีรถขับจี้ตามจี้ตรวจเราเลี้ยวซ้ายไปซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปขวาด้วยตามประกบอยู่มาถึงหน้าสนก็เลยจอดตามมาระยะทางไกลพอสมควรเขาเปิดประตูลงมาเดินมาเขาก็บอกว่าพี่หนูเอาเอกสารมาส่งพี่มาแจ้งความเอาเอกสารมาให้ไม่ครบก็บอกงี้โทรติดต่อพี่ไม่ได้ดีจังหวะนั้นขับรถผ่านก็จำรถได้ตามสะกดรอยตามคล้ายๆแบบคนร้ายครับเราก็หนีเอาเอกสารมาส่งครับสาเหตุติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้
ผมคิดว่าที่คุณตำรวจขับหนีไม่ได้กลัวนะแค่ไปตั้งหลักก่อนใช่ไหม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีสุริยาวงบา รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสนโคกคราม เจ้าของเรื่องตำรวจขับหนี